วันนี้จะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับปรัชญาพิพัฒนาการนิยม ปรัชญาพิพัฒนาการนิยม เกิดขึ้นมาเพื่อต่อต้านแนวคิดและการศึกษาในรูปแบบเดิม ก็คือครูจะสอนโดยให้เด็กท่องจำและไม่สนใจผู้เรียนค่ะ
ผู้เรียนมีความริเริ่มสร้างสรรค์แล้วมีความสนใจในการเรียนลดน้อยลง ดังตัวอย่างต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นว่าการสอนแบบเดิมเป็นรูปแบบยังไง
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้พบกับครูอีกแล้ววันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องการอ่านกอไก่ถึงฮอนฮูกนั่นเอง พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ต่อไปครูจะให้เด็กนักเรียนท่องนะกอไก่ถึงฮอนฮูกเริ่มเลย อุทุมพรเธออย่ามาหาวนอนในห้องครูนะ
ว่าเด็กส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ความรู้ของตัวเองที่ตัวเองมี ไม่ค่อยได้ใช้ทักษะการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะ เด็กส่วนใหญ่จะทำตามครูผู้สอนเป็นส่วนมากค่ะ เด็กจึงไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง
ดังนั้นฟรานซิสจึงได้เสนอปฏิรูปใหม่ แต่ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับในตอนแรก
ต่อมาจอห์น ดิวอี้ได้มาปฏิรูปปรับปรุงแก้ไขและเป็นที่ยอมรับทั่วโลก โดยมีหลักการ ห้า ข้อดังนี้
หนึ่ง ยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง สอง เน้นปฏิบัติจริง สาม ถือความรู้คือชีวิต สี่ ให้ความร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน ห้า ส่งเสริมประชาธิปไตย
เด็กๆใครอยากเล่นเกมบ้างยกมือขึ้น ต่อไปจะเป็นเกมการเขียนพยัญชนะในกระดานถ้าสมมติครูบอกให้เด็กๆเขียนตัวไหนเด็กๆก็ต้องเขียนได้สมมติครูบอกให้เขียนกอไก่เด็กๆก็ออกมาหน้า กระดานแล้วก็เขียนกอไก่โอเคไหม โอเค ครูจะให้เด็กๆเขียนขอไข่ไหนใครอยากเล่นยกมือขึ้น
หนูค่ะ หนูค่ะ
เด็กๆยกมือกันหมดเลยต่อไปครูจะเลือกนะครูจะให้เด็กๆจับหู จับหูเสร็จแล้วค่อยยกมือถ้าครูบอกให้ยกมือใครยกก่อนคนนั้นจะได้ออกมาเขียนหน้ากระดานโอเคไหมเด็กๆ
โอเคค่ะ
เด็กๆจับหู ยกมือ โอเค เด็กหญิงอุไรพร เด็กหญิงอุไรพรเชิญค่ะเชิญหนูมาเขียนนะครูจะให้เขียนพยัญชนะขอไข่ แล้วให้หนูวาดรูปรูปไข่ว่ามีลักษณะเป็นยังไงโอเคเชิญเลย
ไข่
ขออ่านว่า
ขอ
โอเคไปนั่งที่ได้ เด็กๆนักเรียนคิดว่าอุไรพรเขียนขอไข่ถูกไหมครับ
ไม่ถูก
ไหนไหนใครจะช่วยอุไรพรเขียนให้ถูกได้บ้างยกมือขึ้น โอเคอุทุมพรเชิญออกมาหน้ากระดานมาเขียนว่าขอไข่มันถูกนะช่วยเพื่อนแก้ ขออ่านว่า
ขอ
โอเคเพื่อนๆคิดว่าอุทุมพรเขียนถูกไหม
ถูกค่ะ จากตัวอย่างนะคะจะเห็นได้ว่าเด็กให้ความสนใจมากขึ้น แล้วก็ได้ใช้ความคิดมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ การเรียนแบบเน้นผู้เรียนเป็นหลักนะคะคุณครูต้องมีความรู้รอบด้านแล้วก็แสวงหาความรู้เสมอค่ะ
สรุปนะครับ ปรัชญาพิพัฒนาการนิยม ปรัชญาพิพัฒนาการนิยมเป็นปรัชญามุ่งเน้นในด้านการศึกษาแบบการถ่ายทอด แล้วมุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลง และมุ่งพัฒนาทางด้านการศึกษา และมุ่งเน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง และส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยให้แก่เด็กด้วย